เล่นเล่นเล่น ตาย ตายตายตาย
ตลาดกลางใช่ไหม อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
สู้ๆลูกป้าก่อนก่อน
ครับ
สู้ เออเราค่อยมาเล่นกับป้าก็ได้ you know เดี๋ยวป้าจะไปจบแคปรอไม่ได้เดี๋ยวต้องรอหลังเราเลยใช่ปะ
ค่ะ ต้องรอหลังไอ้ดอก
โอเค
อลิส
กระซิบทำไมกระซิบทำไมกระซิบทำไม ฮะมันไม่ได้ยินเอ้ย
แบร์ยืมรถหน่อยนะ
ดู
อืมอืม
ลูกไหนอ่ะ
พี่จะไปเจอดอกกันนะ
ลูกสี่ลูกสี่ลงลูกสี่กัน
ตกลงแล้ว
ให้พี่ไม่ได้เอาไป
คุยไม่ใช่ทำไมคุยไม่ใช่เยอะจังเฮ้ย โอเคโอเคไปนี่ ลุย
สี่นะครับพี่
สี่สี่น้องสี่
จริงเคย
ไม่เห็นใครเลยอะ มาถูกลูกวะ
กำลังเข้าอยู่
ใช่ไหมบอกแล้ว
หน้าแก่หน้าแก่หน้าแก่
อันนี้หมายถึงใคร
ใครหน้าแก่ก็รับไปดี พูดลอย
เออดีดีไม่ใช่พี่
ๆหน้าแก่หน้าแก่หมาแก่หมาแก่
เฮ้ยอันนี้เริ่มไม่ใช่ละ
เป็นหมาแก่เหรอ
ใช่เหรอพี่โรนี่เป็นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม อืมไม่ใช่ก็อย่ารับ หมาแก่หมาแก่
พี่ถ้าผมหายไปคือไฟดับนะ
ฝนตกหนักเหรอพี่
ใช่
โอ้ย สวัสดีครับตัวอิงเอ้ย
ทางฝาได้แกงอะไรวะเนาะ สีชมพู
กี่แก๊งเนี่ยสี่แก๊ง
ตรึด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  อืมแก๊งมันน้อยจังวะ ถ้าเราปิดสีฝั่งขวาได้นี่น่าจะวินแล้วนั้นนี่
ทางขวาน่าจะเยอะสุดแล้ว สีชมพูน่าจะเยอะสุดแล้วตอนนี้
อืม ไหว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  มีแค่7 คนเองเหรอเรา
ไหนน่าปกติเยอะ
อะไรนะพี่มี
ไม่ต้องรีบอะรอได้ชิวๆ ถ้าเขาจะบัตีค่อยว่ากัน ฝนตกเอ้ยของผมก็เริ่มเหมือนมีเสียงฟ้าร้องนะ พระรามสองเอ้ยบ้านผมอะบางแค เหมือนจะกำลังจะตกกำลังจะสาด ฝนตก
พี่ให้ค่าอะไรนี่
เฮ้ยมึงเห็นตรงกลางปะเขายื่นมือปะมึงเดินไปเมะแม่งเลย
เขาจะวิ่งใส่ส้มส้มนั้นไปใส่นู่นก่อน พี่นั่นสีอะไรอ่ะเพื่อนเขาประด่าเขา
เออเอาเลยก็เอาเลย
เฮ้ย
เฮีย ชุบเพื่อนได้นะ คืออะไรอ่ะ
พี่แบตาย
พี่จอนเด้งศพหน่อยพี่เด้งศพ
เด้งจัด แล้วแม่งไม่ตายได้ไงวะ โอ้พวกเราตายหมดเลยวะ
พี่ตายแล้วเด้งศพกันด้วยตายแล้วเด้งศพกันด้วย
เดี๋ยวนะที
ฝน ตก อย่าง
สไลด์ออกมาดิ
ก็ยิ่งชุ่มช่ำ ในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไหร่ โอ้ย กลับไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป
พี่กันให้หน่อยพี่โล
กันให้เพื่อนหน่อย
กันให้กัน
เพื่อนตายเพื่อนตายชุบไป ทำไมไม่เก็บศพแล้วทำไมไม่ไอ้นี่วะ พวกกูอยู่
กันด้วย
ชุบไปชุบไปชุบไป ไป
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ยระวัง ตาย ไหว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 ดูเล่นไปปิดตัวชุบปิดตัวชุบดูอยู่เขาตายเยอะ โอ้นี่นิ่งจังวะ
โหลเข้าวอหน่อยค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ
ใจเย็น ตายตาย เขาจะชุบเขาจะชุบ เราปิดตัวชุบเลย ตายตายตาย ขอชุบขอชุบชุบไปชุบไป ตายตายตาย
แบไกลไปแบกลับมาเล่นกับเพื่อนก่อนแบ
ขอชุบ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 เรื่อยๆ ค่อยๆเล่นอย่าลุมอย่าไปตะลุมบอล เล่นเป็นฝั่งเล่นเป็นฝั่งไป มีใครมีปากปะตรงเนี้ย
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
แบเล่นปากก็ได้แบไม่งั้นเราปิดไม่จบพี่แดงเข้านะแดงเข้าแดงเข้า
เฮ้ย
พี่โล
เนี่ยแดง ไปไหน
คุ้มหน่อยพี่คุ้มหน่อยพี่คุ้มหน่อย
ไม่เล่นวะ ทำอะไรกันนะ ใครวะเดินไปไหนวะน่ะ เฮ้ กูจะชนะอยู่แล้วไอ้เหี้ย เป็นแพ้อ่ะนะ
พี่โรนี่เอ้าวอไม่มีใครพี่โรนี่ตายอยู่พี่เห็นป่ะพี่ทูล่าพี่ทูล่าพี่เห็นไหม
ไปเอาเพื่อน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 ถ้ารู้อ่ะ
พี่ตีอยู่นี่พี่ตีอยู่นี่
เอาเลยเอาเต๊ไปเอาเต๊ไป
มีเล่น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 
ตาย
ออกได้ปะออกได้ปะออกได้ปะ รอเขาอุ้มอ่ะ
ตาย
กลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่น
ตาย
ชุบหน่อยพี่ชุบหน่อยอุ้ม
ตายหมดแล้วตรงเนี้ย
ไม่เห็นแล้วพี่นี้ถ่ายไปเลย
ชุบโยชุบโย
เราเอาศพเพื่อนหน่อย เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
เตะไม่ได้
พี่จอนกันหน่อยพี่จอน
แป๊บนึงมานึง ไปกันให้เพื่อนไปกันให้เพื่อนเรารีขึ้นมาหมดแล้ว เล่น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  ตาย ตายตายตาย
มาถอยมาถอยมานี่
เพื่อนเราหายไปหรือเปล่าเนี่ย ครบปะ
เฮ้ยเขาชุบอยู่เห็นปะหลังเสา
พี่เรามีแต่ไม้ทั้งนั้นเลยวะพี่ตอนเนี้ย
เขาจะเข้านะเขาจะเข้าหลังเรานะออกมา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  ออกมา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 ให้เขาปิดกันเองเสียงพัวเดี๋ยวเราตลบหลังเขาอีกทีนึงมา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  มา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 ตอนนี้เขาไม่ได้เห็นเขาไม่ได้มองเราอะมาปิดเขาเสียงพัว
ยัดไป เอามานะ
ไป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 เล่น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  เพื่อนตาย ตายตายตาย ตาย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  ตายตายตาย
ไปไปไปเอา
ตายตายตาย เฮ้ย โอ้ ทำไมกูเป็นท่าสวยอยู่ ขอบใจมาก ชุบไปพวกเราชุบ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  จะหมดแล้ว เต็บใจนะเต็บเต็บอย่าเพิ่งไปฝั่งโน้นเต็บ เอาฝั่งเราก่อน มาปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ พี่เวง ได้ไปได้ไป เอ้ยขอบวงเสียงภูชุบ มา
กันหน่อยกันหน่อย ตาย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 อันหนึ่ง
เพื่อนตาย รีบชุบจังอะ ตาย
เดี๋ยววิ่งวูดเข้าไม้เลย
ลองไปให้ลำตีไป
ตายเอ้ย โอ้ย ตาย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนดูเพื่อนหน่อยกลับมาชุบเพื่อนหน่อยเดี๋ยวข้างหลังอะตรงนั้น3-4 ตัว กลับดูเพื่อนหน่อยท่อมซ้ายเนี่ย เอาไม้ไปวัดเลยเอาไม้
สวย ปล่อยไม้วัดได้ป่ะแล้วรีเพื่อนเนาะ
กูได้คนเดียวอ่ะ ไปเอาดอกเลยเฮีย
ทำดีที่สุดแล้ว
พี่เอาให้โคตรเยอะเยอะมากพี่ตีไปเยอะมาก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 
ผมโดนทุกท่าตายทุกท่า ใครจับศพผมเท่ากับตาย